จากนั้นให้ทำการ rebuild หรือ clean ก่อนก็ได้นะครับ ไปที่เมนู build ตรงนี้แล้วก็ clean solution นะครับ clear ก่อน clean เสร็จนะครับ ก็ให้ทำการ rebuild นะ ไปที่ build เหมือนเดิม rebuild solution ต่อไปก็ให้ทำการ start project เพื่อที่จะทดสอบได้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้ปึ๊บ จากนั้นในส่วนของ username password นี่เป็นค่า default ที่อาจารย์ตั้งไว้ให้แล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โปรเจกต์นี้ไอ้ตรงมันมีการเข้ารหัสไว้นะครับ ให้ทำการใช้ค่า default login เข้าไปก่อนนะ ตรงนี้ login เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องแก้อะไร กด login หรือกด enter ก็ได้หลังจาก login สำเร็จเนี่ย ก็แสดงว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ เพราะถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาจะแจ้งตั้งแต่ตอนที่เราเป็นไง อาจารย์ปิดไปก่อนนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดเนี่ยเขาจะผิดตั้งแต่เนี่ยสตาร์ทมาปุ๊บเนี่ย กด login ปุ๊บ มันจะ error ทันทีถ้าเรา config ไม่ผ่านยกตัวอย่างนะก่อนที่จะไปส่วนอื่นนะ อาจารย์ไปที่ไฟล์ app.config แล้วจะทำการเพิ่มผิดๆนะเนี่ยแก้ connection string สำหรับการเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลผิดๆอ่ะอาจารย์พิมพ์ว่า vb -progress แล้วก็พิมพ์ขีด dba นะสมมตินะครับพิมพ์ผิดๆไปนะ save แล้วก็ rebuild solution จากนั้นอาจารย์ start นะครับผม เนี่ยเราลองล็อกอินเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันผิดเนี่ยมันจะผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย connection error เนี่ยนะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยฮะ ฐานข้อมูล VB Postgres DBA เนี่ย does not exist ก็คือไม่พบหรือฐานข้อมูลนี้ไม่มีอยู่ในระบบนะครับ ก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราไปแก้ชื่อฐานข้อมูลผิดนั่นเองนะครับ ก็เห็นไหมเขาก็จะแจ้งแบบนี้ แจ้ง error นะครับเราก็ cancel ปิดไปก่อน นี่นะครับผมนะ อาจารย์ก็แจ้งให้ทราบเลยตั้งแต่แรกว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้คือเราพิมพ์ชื่อฐานข้อมูลผิดนั่นเอง หรือชื่อ user ผิด password ของเราผิดนะครับ ตรงนี้นะ สังเกตดีๆนะครับ เขาจะมี message แจ้งให้เราทราบว่ามันผิดตรงไหนนะครับ ก็แก้ให้ถูกจุดเนาะโอเค อาจารย์แก้กลับมาเป็นแบบเดิมแล้วก็ save แล้วก็ rebuild project อีกครั้งหนึ่งโอเคจากนั้นก็ start project เพื่อทดสอบให้จบเนาะตรงนี้ล็อกอินเข้าไปนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะแนะนำให้เราเปลี่ยน username password ของเราเองนะ โดยการ double click user ใด user หนึ่งนะ อาจารย์ก็จะยกตัวอย่างโดยใช้ id 1ตัวนี้ เนี่ยเราก็มาแก้ username password ของเราเองนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับ เราไม่สามารถลบได้เนาะ เพราะว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีค่า default ค่าหนึ่งที่ใช้สำหรับการล็อกอินนะ อาจารย์จะลองลบให้ดูนะ คลิกขวาเนี่ย delete มัน delete ไม่ได้นะครับผมนะ เราล็อกอินมาด้วย user นี้user ไหน เราก็จะไม่สามารถลบ user นั้นได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือในระบบเนี่ยจะต้องมี 1 user สำหรับการอะไร เป็น default สำหรับการล็อกอินนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องลบนะ เราแก้เป็นของเราเองนะครับเนี่ยดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็แก้ชื่อ อะไรต่างๆเป็น ของเราเอง สมมุติอาจารย์ จะเปลี่ยนเป็น password ของเราเองใช่ไหมเข้าไปที่ password แล้วก็พิมพ์ไปเลย อันนี้ก็ตั้งแบบง่ายๆนะ แล้วก็กด execute ไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาล็อกอินเราก็ใช้ username password ของเราเองนะครับผมนะตรงนี้ สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือเวลาดับเบิลคลิกขึ้นมานะ สังเกตนะ เนี่ยตรง password เนี่ยมันไม่โชว์เพราะว่า password มันมีการเข้ารหัสแบบ hashing แล้วก็มีการใช้ salt value เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคครับ เมื่อทุกอย่างเนี่ยรันได้แบบนี้แล้วแสดงว่าโปรเจกต์ของเรานั้นทำงานได้แล้วนะครับผมนะ ก็ ในวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม